เคยสงสัยไหมครับว่าไปญี่ปุ่นทีไร เจอร้านขายยาเยอะกว่าร้านสะดวกซื้อซะอีกทำไมประเทศนี้ถึงมีร้านขายยาเยอะขนาดนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ เหตุผลข้อแรก อยู่ในวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นครับ คนญี่ปุ่นถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆ เช่น เป็นหวัด ปวดหัว ท้องผูก เขาจะไม่ไปหาหมอทันทีนะครับ แต่จะเดินเข้าร้านขายยาเพื่อหาซื้อยาดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนเสมอ เหตุผลข้อที่ 2 เพราะมันไม่ใช่แค่ร้านขายยา แต่มันคือซูเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆ ที่รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว มีทั้งสกินแคร์ เครื่องสำอาง ขนม เครื่องดื่ม ของใช้ในบ้าน และที่สำคัญราคาถูกมาก เพราะร้านเหล่านี้แข่งขันกันดุเดือดเพื่อดึงดูดลูกค้าครับ และสาเหตุสุดท้าย ญี่ปุ่นเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ครับทำให้ความต้องการยา วิตามิน และผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร้านยาเลยกลายเป็นร้านค้าจำเป็น สรุปง่ายๆก็คือ ร้านขายยาที่ญี่ปุ่นเยอะ เพราะเป็นเหมือนคลินิกขนาดย่อม และซูเปอร์มาร์เก็ตราคาถูกในที่เดียวกัน เคล็ดลับสำหรับนักท่องเที่ยว อยากหาของฝากราคาดีๆ ไม่ต้องไปไหนไกลครับ พุ่งตัวเข้าร้านขายยาก่อนเลย ใครมีร้านขายยาประจำในดวงใจบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ